เราปล้นครีมมันเสร็จใหญ่เข้าร้อยยี่สิบชุด ชุดเล็กแปดสิบสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คครีม <laughs> ไม่ต้องเหลือมอง <laughs> วันนี้เราพาแม่ทีมนะ เราปล้นครีมมันเสร็จ เราปล้นโบนัสมันเสร็จ แล้วเราก็พามันมาใช้แรงงาน ให้มันมาแพ็คครีมให้ ครีมสองร้อยชุด วันนี้เราพาแม่แม่ทีมมาแพ็คเองนะคะ วันนี้ครีมชุดใหญ่เข้าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ร้อยยี่สิบ ชุดใหญ่เข้าร้อยยี่สิบชุด ชุดเล็กแปดสิบ แล้วก็มีแยก แยกอีกหลายกระปุกเลยนะคะ สำหรับตัวแทนใครที่จะมาปล้นก็มาได้เลย โอเค ตอนนี้พร้อมมากนะจ๊ะ ส่วนลูกค้าก็พร้อมแม่ทีมมันชอบเหลือบตามองกูอะ <laughs> มันชอบเหลือบตามอง
หลอกหลอกมาใช้แรงงาน
วันนี้หลอกแม่ทีมมาใช้แรงงานนะคะ หลอกแม่ทีมมาใช้แรงงาน ปล้นทอง ปล้นโบนัส ปล้นตัง ปล้นทุกสิ่งทุกอย่าง ปล้นครีมมันเสร็จ แล้วก็พามาใช้แรงงาน ให้มาแพ็คครีมวันนี้สองร้อยกว่าชุด
หายากนะแม่ทีมแบบเนี้ย
หายาก หาไม่ได้แล้ว <laughs> มีตัวนี้คนเดียว วันนี้ไม่เสร็จก็คือ แม่กับสอง
โบนัสก็เอา
โบนัสก็เอาโบนัสได้มาแล้ว เจ็ดพันห้า โอ้ ได้มาเยอะ ที่นอนมันก็ให้มาแล้วใช้เรียบร้อยแล้วนี่
อืม หมอนข้างก็เอา
นี่ เอามาหมดแล้ว หมอนข้างหำเล็กหำใหญ่อะไรป้นมาหมดทุกอย่าง ทองทองเอามาหมด แล้วก็วันนี้พา ตบท้ายพาแม่ทีมมาใช้แรงงานให้มาเพ็ก เหมือนบางคนเคยมีคนถามเข้ามานะว่า ทำไมพูด มึงมัน มึงมันกับแม่ทีม อ๋อเป็นเพื่อนกันค่ะ เป็นเพื่อนกัน นุ่นนั่งอยู่นู่น มันนั่งอยู่นู่น แม่ทีมมันนั่งอยู่นู่น เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ขายครีมด้วยกัน แล้วคือขายดี ก็ขายดีไปด้วยกัน
ขึ้นล้านล้านทีล้าน
เป็นเพื่อนกัน ใช่ เดี๋ยวจะขึ้นล้าน ล้านทีล้าน นู่นล้านนี่ก็ล้าน นู่นสองล้านนี่ล้านห้าพอ ให้เพื่อนไปสองล้าน แล้วก็ใครที่แบบอยากขึ้นแสนก็ตามมาเลยนะคะ ตามมาติดๆได้เลย บอกเลยว่าครีมแพรวไว้ ขายแล้วได้กำไรเยอะมาก
ไม่ต้องไม่เหงานะคะ ถ้าไม่อยากเหงาอ่ะ
ขายทีมนี้
ไม่เหงา
ไม่เหงานะคะ ไหนทำหน้า ทำหน้าไม่เหงานะคะนะ ขายทีมนี้ <laughs> ไม่ได้ ขายทีมนี้ไม่เหงานะคะ กัดปาก ได้อยู่ ได้อยู่
อยู่ทีมนี้ไม่เหงาค่ะ
ดูได้จากแม่ทีมค่ะ เป็นคนอบอุ่น
อืมไม่เหงา
<laughs> อบอุ่น ไม่อุ่นก็ต้องอบแหละ นะคะ ใครอยากได้ครีมก็ไล่เข้ามาได้เลย โอเคนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายเปิดบิลเริ่มต้นชุดเล็ก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ได้ไปห้าชุด ชุดใหญ่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ได้ไปห้าชุด โอเคนะ วันนี้พาแม่ทีมมาใช้แรงงานไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย